ถ้าคืนนี้ฝนไม่ตก ฉันคงไม่ได้ยินเสียงครางของเจ้าหมาโกลเด้นที่ถูกทิ้งไว้กลางป่าใหญ่ ขนสีส้มเปียกชุ่มของเจ้ามาเบิลแมวข้างบ้านธรรมดาธรรมดา เผยให้เห็นปลอกคอสีดำสนิทที่เรืองแสงจางๆ เมื่อมันกระโดดข้ามรั้วหลังบ้านเข้าไปในความมืด สัญชาตญาณนักสืบมันตื่นตัวเต็มที่ ใครกันที่ใจร้ายทำแบบนี้ มันพึมพำกับตัวเองในภาษาแมวที่คล้ายเสียงครางแผ่วเบา แต่มันรู้ดีว่าปลอกคอนี้จะแปลเปลี่ยนทุกเสียงให้เป็นคำพูดที่เข้าใจกันได้ในหมู่สรรพสัตว์ ต้องรีบไปช่วยก่อนที่พายุจะพัดมันไป มาเบิลวิ่งฝ่าละอองฝนไปตามเสียงที่ได้ยิน ไกลออกไปในป่า ร่างผอมโซของเจ้าบรูโน่สุนัขพันธุ์โกลเด้นกำลังตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ใครก็ได้ช่วยด้วย มันร้องขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง ภาพนิมิตจากปลอกคอของมาเบิลฉายชัดถึงชายท่าทางมีพิรุธที่จอดรถทิ้งไว้ริมถนนก่อนจะเดินหายเข้าไปในป่า ท่าทางไม่ใช่คนรักสัตว์แน่ ๆ ฉันจะจัดการเอง บรูโน่ เสียงของมาเบลดังขึ้นในหัวของบรูโน่ที่กำลังจะหมดแรง ใครนะบรูโน่เงยหน้าขึ้นมองอย่างมีความหวัง หางมันเริ่มกระดิกเบาๆ เมื่อเห็นเงาแมวส้มตัวหนึ่งโผล่พ้นพุ่มไม้มา ฉันเอง มาเบิลนักสืบแมวที่แท้จริง มาเบิลเดินเข้าไปใกล้ ไอ้คนใจร้ายนั่นหนีไปแล้ว แต่ฉันจะพาเธอกลับบ้านเอง แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่มาเบิลกำลังจะช่วยบรูโน่ให้ลุกขึ้น ร่างใหญ่ของสุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์ดุร้ายก็กระโจนออกมาจากที่ซ่อน ฮึม แกคิดว่าจะรอดไปได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือไง เจ้าแมว มันคือเดธสุนัขที่ถูกฝึกมาให้คอยจัดการปัญหาทุกอย่างให้กับนายเก่าของมัน คนที่ทิ้งบรูโน่ไว้ เดธ นายมาทำอะไรที่นี่ มาเบิลตะลึง หน้าที่ของฉันคือกำจัดพวกขวางทาง เดธคำรามก่อนจะพุ่งเข้าใส่ มาเบิลหลบอย่างว่องไว ไม่ ฉันไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเพื่อนของฉัน การต่อสู้เริ่มขึ้น ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงโปรยปราย มาเบิลใช้ความคล่องแคล่วและสติปัญญาหลบหลีกการโจมตีของเดธ ขณะเดียวกันก็สื่อสารกับสัตว์ป่ารอบข้างผ่านปลอกคอ พวกเธอช่วยที คนใจร้ายนั่นกำลังจะทำร้ายพวกเรา ฝูงนกฮูก ฝูงค้างคาว และแม้กระทั่งกระรอกตัวน้อยๆ ก็พากันออกมาช่วยมาเบิลสร้างความสับสนกับเดฟจนเสียจังหวะ จังหวะสุดท้ายมาเบิลใช้กิ่งไม้เหนียวเกี่ยวขาหน้าของเดชไว้ทำให้มันเสียหลักล้มลง และในที่สุดเสียงไซเรนของรถตำรวจก็ดังเข้ามาใกล้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นายตำรวจที่รับแจ้งจากเพื่อนบ้านที่สังเกตเห็นความผิดปกติเมื่อคืนก่อน กระโดดลงจากรถพร้อมกับไฟฉายส่องไปที่เดทและเจ้าของที่กำลังวิ่งมาหา นั่นไง คนใจร้ายที่ทิ้งเจ้าบรูโน่ ทุกอย่างกระจ่างชัด ความลับของมาเบิลเกือบจะถูกเปิดเผย แต่มันก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์ โดยที่ไม่มีใครรู้นอกจากเจ้าบรูโน่และเพื่อนสัตว์ทั้งหลายที่มันได้ช่วยเหลือไว้